นั่นไงศรีวรรณ คนที่เคยพูดกล้วยหยุดจนดังทั่วบ้านทั่วเมือง จะขายหอย ขายหู ขายปู ขายหมี ขายกี ขายกบ ก็ยังน่าคบกว่าขายชาตินะมึงว่าไหม
ศรีวรรณก้มหน้า น้ำตาซึม แต่ยังฝืนยิ้มให้หมาตัวเอง ชีวิตมันไม่แฟร์หรอก โดยเฉพาะกับคนที่คิดว่าความใจดีจะปกป้องทุกอย่างได้ ไม่มีใครลืมเสียงหัวเราะของศรีวรรณเจ้าของวลี
กล้วย หยุด
เมื่อก่อน ทุกเช้าต้องมีงานรีวิว มีคิวถ่ายรายการ เงินเข้าทีละหลักแสน ขนาดเดินตลาดยังมีแต่คนขอเซลฟี่ คนที่เคยลำบาก วันหนึ่งได้ขึ้นแท่นเน็ตไอดอล รวยแบบสายฟ้าแลบ แต่ใครจะรู้ ชีวิตในฝันกำลังค่อยๆ รั่วจากรูเล็กๆ ที่มองไม่เห็น ศรีวรรณไม่ใช่คนฟุ่มเฟือย